ทุกคนมะกอกตำส้มตำเยอะมากค่ะ นี่นะจ๊ะแล้วก็ <laughs> สวัสดีค่ะ คนขาลูกทัวร์ดิฉันติดใจกลับมาใช้บริการอีกค่ะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ ว่าวันนี้พี่เล็กกับคุณนิกได้อะไรมาฝากแนนบ้าง ญาติญาติค่ะน้าบุษดีแล้วก็พี่สะใภ้พี่ชายค่ะทุกคน นี่ขนาดไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ ว่าจะมาแค่ไปตอนเช้าแล้วบอกว่าจะมาเนี่ยเตรียมให้ได้เยอะขนาดนี้ ถ้าบอกล่วงหน้าก็บ้านดิฉันไม่มีที่เก็บค่ะ
ลูกทัวร์ <laughs> ติดใจเบอร์สามเบอร์สามได้กระเทียมดองค่ะ คืออะไรเห็ดปลวกปูนาค่ะทุกคนพร้อมพริกสามารถตำได้เลยค่ะ มีหลายมุมนะคะทุกคนมุมนี้เป็นขนุนค่ะข้าวโพด ข้าวโพดข้าวปลาส้มจ้า แหนมจะมีตู้เย็นเก็บไหมเนี่ยไม้จากน้าบุษดีนะจ๊ะแล้วก็ มะพร้าวมะพร้าว กลอยค่ะกลอย ใหม่ๆสดๆของพี่นุชทำนะเหรอค่ะค่ะ ใบมะกรูดด้วยหน่อไม้ดองค่ะทุกคน แล้วก็มะม่วงมะม่วงแผ่นปลาวงจากน้องหลินนะคะขอนแก่นขอบคุณค่ะได้รับแล้วนะจ๊ะนำเสนอข้าวหอมมะลิออร์แกนิกค่ะข้าวใหม่ปี 2025 ค่ะ ถูกใจสุดๆนี่ค่ะทุกคนมะละกอทึนทึก จากบ้านพี่เล็กค่ะจากสวนพี่เล็กนะจ๊ะอพอลโลค่ะอพอลโล โอ้ได้มะนาวมาทั้งสวนเลยพริกด้วยนี่ค่ะ signature รู้เลยว่ามาจากที่ไหน
รถเยอะมากค่ะวัน
คนแนนจะ wrap ไว้นะคะ สามลูก
หลังจากแกะกล่องของฝากหลังจากความตื่นเต้นนะคะ เดินออกมาเซเว่นค่ะ ได้น้ำเต้าหู้แล้วก็ไก่ค่ะ เมนูของคุณนิกวันนี้จะเป็นไก่ผัดหัวหอมค่ะ ส่วนของเราสองพี่น้องเยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะวันนี้ ทำกับข้าวไปฟังเพลงสมัยวัยเยาว์ไปค่ะทุกคน ไม่ใช่เพลงรุ่นแนนนะ เป็นเพลงรุ่นพ่อ พ่อเปิดบ่อยค่ะ สมัยเด็ก
อร่อย
ฟองไม่จริง
อย่าคิดเยอะทำกับข้าวอย่าคิดเยอะ
หอมหอมง่ายๆ แต่อร่อยอีกแล้วนะคะ ไก่ผัดหัวหอมของเรา
โอ้ยผักดองค่ะทุกคนผักดอง ป่นปลาทูเหรอ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
ปัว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 